และทางกรมประชาสัมพันธ์นะคะได้มีการผสาน สี่ ภาคีภาครัฐค่ะเพื่อมุ่งสร้างพื้นที่โอกาสสร้างเดินหน้าสื่อสารและพัฒนาชายแดนใต้ค่ะ วันนี้นายคเชน กานิการองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์เป็นประธานเปิดกิจกรรมการลงพื้นที่ติดตามผลการดำเนินงานการสื่อสารสร้างความเข้าใจพื้นที่จังหวัดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จัดโดยสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ หก กรมประชาสัมพันธ์ที่โรงแรม ซี เอส ปัตตานีโดยมีนายดุสิตสิงห์คีรีรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์นายพรพิทักษ์แม้นสิริผู้อำนวยการกองยุทธศาสตร์และแผนงานกรมประชาสัมพันธ์พร้อมด้วยคณะผู้บริหารจากสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดส่วนบริหารกิจการโทรทัศน์สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยในสังกัดสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ หก และบัณฑิตอาสาพัฒนามาตุภูมิเข้าร่วมค่ะ
ซึ่งปัญหาด้านการศึกษาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ยังมีปัญหาที่ต้องแก้ไขอยู่หลายประเด็นที่หน่วยงานภาครัฐมุ่งมั่นแก้ไขอย่างต่อเนื่องด้วยตระหนักดีว่าการศึกษาคือรากฐานสำคัญในการพัฒนาคุณภาพชีวิตและสร้างสันติสุขที่ยั่งยืนในพื้นที่ที่มีความหลากหลายทางด้านวัฒนธรรมทางสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ หก กรมประชาสัมพันธ์จึงได้มีการผนึกกำลังกับหน่วยงานภาครัฐหลายภาคส่วนเพื่อส่งเสริมและสร้างโอกาสทางการศึกษาให้แก่เยาวชนในจังหวัดชายแดนใต้โดยมีกิจกรรมแบ่งเป็นสองช่วงหลักประกอบด้วยการบรรยายพิเศษด้านบทบาทของกรมประชาสัมพันธ์ในพื้นที่ชายแดนภาคใต้และการเสวนาวิชาการหัวข้อการศึกษาเพื่อความมั่นคงทางรอดทางเลือกและทางร่วมสร้างพื้นที่แห่งโอกาสและความเข้าใจ
สำหรับแนวทางการประชาสัมพันธ์ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ นายคเชน กานิการองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์กล่าวค่ะว่าการสื่อสารของรัฐในพื้นที่ชายแดนใต้ต้องเข้าใจถึงบริบทเฉพาะพื้นที่ทั้งด้านวัฒนธรรมภาษาและความหลากหลายทางสังคมโดยเฉพาะในจังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งมีศักยภาพสูงในการพัฒนาเป็นพื้นที่แห่งโอกาสหากสามารถใช้การสื่อสารที่เหมาะสมและมีพลังในการเชื่อมโยงผู้คนได้อย่างแท้จริงซึ่งก็หวังว่าการร่วมบูรณาการกิจกรรมในครั้งนี้จะเป็นเวทีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งจะช่วยพัฒนากลไกการสื่อสารของรัฐโดยเฉพาะสื่อของกรมประชาสัมพันธ์ทุกแพลตฟอร์มให้เข้าถึงและเข้ากับประชาชนในพื้นที่เพื่อร่วมสร้างความเข้าใจสร้างความเชื่อมั่นกับหน่วยงานภาครัฐและสร้างสันติสุขที่ยั่งยืนในจังหวัดชายแดนภาคใต้ต่อไปค่ะ